เออเอาพี่น้องเอาสวัสดียามเช้าครับมาถึงปุ๊บบอกถ่ายโกนถ่ายโกนเออเอากินข้าวอยู่ข้างโบข้างสระนี่มันอร่อยพี่น้องดูครับ
เออแมนแมนความเจ้าแมน
นี่นี่ครับอ่ะเป็นบรรยากาศครับบรรยากาศ
ถ่ายขอยน้ำมือแรงขอยจะไปเปิดมึง
ครับผม
ข่อยมึงทุกมือ
เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ
โทรทัศน์จอใหญ่นะโอ้มึง
อ่าเราอยู่ที่บ้านทับมิ่งไตรครับตำบลกังแอนอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ อ่าให้ดูบ่อครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับทีมงานกระจายเปรียดนะครับอยู่กับตะเพลิง
จนเด็กหน่อยมาซื้อของอยู่ร้านค้า
บัตรสี่ร้อยสองร้อยนะครับอ่าดูเขาทานข้าวแล้วมาดูเขาขายแหบ้างพี่น้องโอ้
มุยเงื้อมสลายใจอยู่
นี่ครับ
ขายนี่
นี่ครับ
บ้านแตกดี
นี่ครับเลิก
ค่าถูก ผมซื้อประจำ
แก แกเลิกเมาแล้วแกจะขายแหแล้ว
เฮ้สวยครับ
จะเลิกเมาแล้วแกจะขายแหแล้วเห็นไหมดิ เออเอา
มาจากสารคาม
นี่ สารคามครับโอ้โหพี่น้องนี่
เฮ้สวย
แหสวยๆครับมาแหดีแหมันรู้กันวันนี้แหละ
ถ้าคุยถูกราคากันพันเดียวได้
อ๋อเอาจะถูกคอพันเดียวได้โอ้โหโอ้คนรีวิวดีมากเลย เอ้ยนี่ครับหนุ่มบาสหนุ่มบาสโอ้ยเก่งแดงด้วยวันนี้นะแป๊ดเลย อ่าจับของใหม่แล้วสงสัยจะหมานครับวันนี้ อ่าพี่น้องรอลุ้นรอติดตามครับอ่าบรรยากาศครับบรรยากาศนะครับผม
ครับก็ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วครับเตรียมความพร้อมแล้วครับ
แล้วก็มี ปลาหลายหลายหลายอย่างนะครับที่
อ่ารอแค่กล่าวเปิดงานเสร็จก็จวดกันเลยพี่น้อง
ที่ ทาง
นี่ครับคนเต็มครับคนเต็มเลยครับวันนี้
ทางเพาะพันธุ์นะครับได้ ได้
พอดีพอดีครับฝั่งก็พอดีพอดีครับไม่แน่นเกินไปนะครับ
แจกมาด้วยนะครับ แล้วก็ปลาในครับที่ที่ใหญ่ๆก็มีปลานิลปลาตะเพียนปลาในนะครับ
อ่าก็รอสัญญาณครับพี่น้อง
ที่ได้เทสดูในวันในวันนั้นนะครับ
ช็อตเด็ดๆชาแรกตรงไหนจะโดนกันครับ
ครับวันหน้านี้ วันเฮนะครับเรียนเชิญนะครับ
อ้าวพร้อมแล้วจวดอ่าจวดมาพี่น้อง ช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงนะครับผมบัตรสี่ร้อย สองร้อยนะครับ บ้านทมิงไตรตำบลกังแอนอำเภอปราสาทสุรินทร์อู้อู้ตรงไหนอะไร อ๋อพี่น้องยังยังยังครับโอ้โหเริ่มมีแล้วครับมีตำมีตำแหแล้วครับทางนู้น โอ้โห โดดสูงมากเลยครับ ปลาปลาจีนแน่นอนครับโดดเมื่อกี้นะครับ ปลาเริ่มโดนแล้วครับเริ่มโดนแล้วครับมา เออตรงไหนตรงไหน นี่ตรงไหนโดดดีครับ ยังยังพี่น้องน้ำลึกครับรอบนี้ อ่านู่นครับนู่นครับไปโอ้โห ตะเพียนขึ้นโอ้โหดูตรงหน้านี่พี่น้อง มา สี่ห้าตัวเลยครับตะเพียนตะเพียน ล็อกฝั่งตะเพียนขึ้นเต็มเลยครับ เราดูแพดูแพดูทั้งบึกทั้งตะเพียนบาดสองสามตัวเลยครับ อ่า โอ้เดี๋ยวไอ้โอ้ย ซุ่มยูมซุ่มยูมครับพี่น้องบาด ว่าดูเราฟังดูเราฟังตัวนี้ ปาดิเต็มอันเนี้ยอันเนี้ยเออนี่ครับปาดนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยตะเพลิงตะเพลิง ดูครับไปแล้วครับคนจัดไปแล้วครับดูดูดูครับดูตรงนี้ปาดตะเพียนเนี่ยตัวงามๆพี่น้องโอ้ยนี่ครับเป็นเซียนน้อยไปเลยครับเนี่ย อ๋อโอ้โห โอ้ดูดูใครโดนเต็มแหเลยเมื่อกี้เนี่ย เสื้อส้มๆดูครับเต็มแหอัญญาเลยครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ดูดูดู โอ้ดู ปาดมาดูเสื้อสีน้ำเงินนี่ครับ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับมา โอ้ยอยู่อัญญาแท้ครับดูดูดูโอ้ยเด็ดครับเด็ด มามาแหทางทางครับแหทางทางโอ้ยยกไหวไหมจะยกไหวไหมพี่น้องปาด มาดูครับ มีการมองซ้ายมองขวาดูดู ปาดแหทาง เกาะกันด้วยยังไงโอ้เกาะกัน โอ้ยดูปลาดูปลาพี่น้องปาดดูไหวไหมครับ โอ้ยเต็มแหเลย อ้าวรอลุ้นรอลุ้นครับ อ้าวมามาพี่น้องโอ้ยเต็มอันเนี้ยเออ อันเนี้ยเลยครับอันเนี้ยเลย เอาดูทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ยอันเนี้ยโอ้ยเต็มเต็มปาด โคตรปลาเลยครับวันนี้โคตรปลาเลยครับ นู่นครับเต็มเลยอุ้ย เอาดูครับดูดูอุ้ยเต็มอันเนี้ยพี่น้อง เออ อ่าดูเจ้านี้ครับโอ้ซุ่มยุ่มบ่ <laughs> เต็ม ปลายกดู ยกแทบไม่ไหวดูดูพี่น้องปลาโอ้เต็มวู เออเซลซะเลยครับเซลซะ โอ้ดูแหเหลืองดูแหเหลืองดูครับว้า ด เอาเอาเอา เต็มเลยครับดูดูโอ้ เต็มอันเนี้ยโอ้แหแดงแหแดงตัวนี้เอาโอ้ โน่นดูแหแดงครับแหแดงตรงกลางดู ปลาติดอยู่รุงตุงตังกันอยู่ครับ โอ้คนโดนก็โดนกันเต็มแหไปเลยพี่น้องบึกขึ้นอีกแล้วครับบึก อ่ามีบึกนะครับบึก อ่าบึกกับตะเพียนนะครับที่ขึ้น มามามาตะเบอร์ตะเบอร์ ปึ๊บปึ๊บดูครับตะเบอร์ตะเบอร์เต็มอัญญะอยู่ครับเออ ปาดูครับดูเสื้อสีส้มนี่ครับ
มีรางวัล
ปา
จะมี
ดโอ้ยอัญญะโอ้โห
ซ็อกเกอร์นะครับซ็อกเกอร์ที่ว่าผูก
ปา ดโอ้โหพี่น้องโอ้ยโอ้โห
ถ้าคนไหนหวานได้ก็ให้สองร้อยนะครับผม
ปา ด โอ้เอาละครับโอ้
ซ็อกเกอร์ที่ตัดหางแล้ว
เอา เอาดูข้างหลังดูกระโดดครับบอด
ที่ผูกหางไว้อะคือถ้าคนไหนหวานได้ก็คือ
มามายังยกไม่หมดครับโอ
เอามารับราง้วัลที่
ยโอ้ยเต็ม
กองบริการเลยครับผมพี่เพลินเป็นคน
เต็มเต็มโอ้
รับผิดชอบครับผม
ตายตายตาย โอ้ เอาปลานิลเริ่มมาแล้วครับปลานิล ดูแล้วฟังก่อนพี่น้องเก็บทีละสามทีละสี่ไปแล้วครับ อ้าว ปลาตะเพียนตัวงามเลยครับ ปลานิลก็ตัวงามอยู่ครับ นี่ใสสวยๆครับ
สวยเลยครับ
อ่า โอ้ยดูเจ้านี้พี่น้อง
เสื้อ ตัดหางแล้วก็
ทั้งตะเพียนทั้งใน
มีผูกหางไว้นะครับผมถ้าใครได้มารับรางวัลที่นี่นะครับผม
โอ้ตะเพียนในนะครับ
สองร้อยนะครับผม
ปึ๊บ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 โอ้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 อะไรครับอะไรครับ โอ้ อ่า สุ่มยุ่มครับสุ่มยุ่ม เอาพี่น้องเอาเอาดูดูครับดูเลาะฟังตรงนี้เอ้ยได้ตัวงามๆ ปลาจีนปลาตะเพียน ดูครับดูครับเลาะฟังดูเลาะฟังเออ นี่ครับ ปลาบึกก็มาสวายลูกบึกนี่สวายอ้าวสวายบ้างครับตัวนี้ โอ้โหหนูครับสามสี่ห้าตัวไปเลยครับ อ่าดูพี่น้องดูครับแหแดงๆครับปลาเต็มอายะอยู่ครับดูยืนปลด ปลดจนตัวงอไปหมดแล้วครับ โอ้ช่วงโปรโมชั่นครับติดกันแซวสะไปเลยครับ ไม่โยกครับไม่โยกครับแต่มันเยอะครับมันมาแบบเงียบเงียบครับผม ล่วงล่วงระวังเหยียบนะครับตัวนึง บอสนี่ครับมาเงียบเงียบครับไม่กล้าดิ้นกลัวครับกลัวรอยสักเห็นไหมครับรอยสักที่แขนนะครับ <laughs> บอสพี่น้องบอสน่าจะหลายตัวนะครับเห็นโยกอยู่ครับปุ๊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 บบอสสามแล้วครับ โอ้ยเกาะกันด้วย โอ้โหสามครับผม
ไว้มัดเชือกสีแดง
อย่าเสียงดังเราอย่าเสียงดัง
นะครับหากท่านใดได้นะครับผมให้เลยนะครับรางวัลพิเศษนะครับ
จุจุไว้ก่อนดูครับตะเพียนพี่น้อง
สองร้อยบาท
นี่ครับ เชื่อไหมวันวันวันนี้ได้ปลาตะเพียน
แจ้งให้พี่น้องเจ้าไหนรับทราบกันนะครับมีรางวัลเดียวนะครับผม
พรุ่งนี้จะเป็นปลาส้มปลามันเปลี่ยนเด้
เป็นรางวัลปลาจ็อกเกอร์นะครับที่ตัดหางไว้นะครับผมเนาะ
ปลากลายพันธุ์ไงเออ
พี่น้องเจ้าแหได้ปลาตะเพียนแล้วนะปลดกัน
วันนี้วานได้เป็นปลาตะเพียนอยู่ครับแต่พรุ่งนี้เป็นปลาส้ม อ่ามาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตอนนี้ปลาจ็อกเกอร์ยังไม่ขึ้นมานะครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะโดนท่านใดจาก
อ่าตัวหนึ่งครับ
ผูกพันนะครับจากศรีสะเกษนะครับสารคามนะครับ
เออเอาสามตัวตรงครับผม
ทุกที่นะครับพี่น้อง ทุกปีนะครับสองปีจะครั้งหนึ่ง
อ๋อดูเจ้านู้นครับดูเจ้านู้นครับโอ้ ปอดพี่น้องยกไม่ไหวยกไม่ไหวดู
ผมในนามนะครับแค่คนคนเวลานายอำเภอพินเทยนะครับ
ปอดปอ ดเต็มอะญะเต็มอะญะอยู่ครับ
ขอขอบคุณนะครับพี่น้องเสน่ห์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรม้ในวันนี้นะครับเอา
โอ
ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับเอามีปลาตะเพียนขึ้นอยู่ฝั่งทางทิศเหนือนะครับ
ว้าดูครับดูครับ เออเต็มไปเลยครับ
ขึ้นอยู่นะครับผม ปึ้ง
มีโยกครับมีโยกเฮ้ยโอ้ยปรากฏลาย ปรากฏสักยันครับ
โอ้
เราได้ปรากฏสักยันมาตัวหนึ่งครับ
ไม่มัด
เฮ้ยมัดหางมีรางวัลนะ ตัดเหรอเขาว่าตัดหรืออะไร
มัดสีแดง
ไม่รู้ ไม่มีไม่มีครับเกือบ เกือบได้รางวัลแล้ว
นาอู้นากำนวยการขึ้นมา
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกสี่ตัวครับโอ
อู้เราดูปลาตะเพียนนะครับไรกูเกิลเลยเท่านั้นนะครับผมว่า
้ หลุดกันไม่หวาดไม่ไหวครับ
อู้พ่อใหญ่บ่ปลดจังไม่เสร็จเลย
อ้าวนู่ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ
เอ้าก็ดอกมือเนี่ยตู้กี่สลังมือเอา สลังมาอย่างกี่ว่าดอกไตรกี่ไว้มือตั้งแต่อีพอปีนี้สลังมือ
ดูครับเต็มอะญะอยู่ครับ <laughs> โอ้ดูดูเสื้อแดงๆนะดูครับดู โอ้ขึ้นกันไม่หยุดไม่หย่อนครับขนาดวานไปเกือบครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับ
วัดกันเรื่อยๆเอา ดูพอไทยพอไทยไอ้ไทยเอาเรื่อยๆจะได้เมบานจับมือดังเคย
อ่าดูแถวนี้ครับดูแถวนี้ครับเสื้อเขียวๆดูครับ กองเลยครับ กองขาวจั่วอยู่ครับดู อ่าเสียเออพี่น้องนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นบอมครับบอม อ้าวโดนปลาอะไรครับบอมครับ นี่เราอุตส่าห์มาจากทางแนงมุดนะครับหลานทรายอะไรทางนู้นแหละครับ ข้ามเทือกเขามา นี่ครับแต่นี้ก็ปลดกันแซวซะอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินเลาะครับเดินเลาะดูครับผลงานครับเริ่มได้กันแล้วนะครับเริ่มได้กันมาครับ ดูแถวนี้ครับโอ้โหไปครึ่งกระสอบแล้วมั้งนู่น <laughs> ฮะอะไร ปลาใหญ่เลยโอ้ อ่ารอลุ้นครับรอลุ้นครับโดนไม้โดนอะไรครับตรงนี้ ดูเอาบาสสู้เขาบาสสู้เขา <laughs> ไอ้หนุ่มกางเกงแดงครับ ได้สักตัวอย่างบาส ได้สองตัวแล้วหนุ่มบาสครับหนุ่มบาส <laughs> ดูอะไรจีนครับอะไรจีนดู แต่ปลาจีนไปตัวหนึ่งครับป๊อบ ป๊อบโอ้ นี่ครับซุ่มยุ่ม <laughs> อ่าดูครับพี่เล้งพี่เล้งโอ้พี่เล้งได้ปลาในใหญ่ครับโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูครับ มาดูป๊อปนะครับไอ้หนุ่มผมยาวครับวันนี้ ติดตามเขาอยู่ครับวันนี้ติดตามเขาอยู่ครับ รอบแรกเห็นเขาได้อยู่ครับมารอบนี้ครับ ปึ๊บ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 สองตัว เอาเอาเอาเสียน้อยเสียน้อยเขาได้ของใหญ่อุ้มเฉยอ่ะ เสียน้อยก็ได้ของใหญ่อุ้มอ่ะพี่น้องบา
ไว้เขาของไงของเจ้าของมันน้อย
ด นี
อื่ มสวยสวยสวย
ปันในครับปันใน โอ้โหดูผลงานไอ้ยาไม่ธรรมดาครับ อ๋อ นี่ครับฝั่งสองร้อยเองพี่น้องบัตรฝั่งสองร้อยดูผลงานเขาก่อนดูผลงานเขาก่อน
สองร้อยสองร้อย
นี่
คุ้มค่าอยู่ดอกสองร้อย
โอ้โหเอาพี่น้องตรงนี้เขาก็ได้ปลาใน แต่ราคันเช็ดเลย โอ้นี่ครับ ราเชนราเชนนะเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่ได้เห็นนานเปลี่ยนเรือแล้วไป <laughs> เรือใหม่อีกพี่น้อง <laughs> โอ้ น่าจะโดนเยอะอยู่ อาพี่น้องมา อ่าแกจะยกให้ดูแล้วครับแกจะยกให้ดูแล้วครับ โอ้ยพี่น้องโอ้ <laughs> ปาดไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้ ยกไม่ไหวจริงๆครับโอ้พี่น้อง <laughs> แหเดียวนะครับอันนี้แหเดียวนะครับดูป้า <laughs> เออ น่าจะไม่ไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวเราพี่น้อง เออเออ เออเออโอเคโอเค ยกไม่ไหวยกไม่ไหวเออดูดูแกพยายามครับแกพยายามจะยกให้ได้อะ เออ อู้อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับยกไม่ไหวพี่น้องเยอะจริงๆอ่าดูครับเจ้านี้ครับปลาในโอ้ยดู ปลาจีนปลาในปลาตะเพียน มามามาพี่น้องโอ้โหมีคนได้ปลาในครับ มีคนได้ปลาในตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> มา ใหญ่แค่ไหนมาดูกันป้าดพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังถ่ายไม่ได้ไม่รู้อันไหนปลาอันไหนเสื้อเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อันเดียวกัน
เออใครละ
เออประมาณโลประมาณโลดิ
กรัมกลูนะ
กรัมกิโลประมาณห้ากิโลครับพี่น้องป้าดโอ้นี่ลืมดูปลาเล็ก
ได้ทุกคนนู่นนู่นนู่น
ดูครับโอ้โห อ่าพี่เล้งครับพี่เล้งครับพี่เล้งครับฮะ
ดูนี่นี่เดี๋ยวให้ดูโอ้ยบอง
มีอะไรอีก
ตายกให้ดูดูดิ
มีอะไรอีก
โอ้ตรงนี้ได้ทุกคนเลย
โอ้อะไรทุกคนเลยยา มาดูครับผลงานครับพี่น้องระวังสองร้อยเอาอะไรเยอะแยะดู
นี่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 
เอ อ อ้าวนี่ครับ เรือปลานิล
นู่นดูบนเรือนะมันนะ
ปลานิลทำไมใหญ่แท้ปลานิลเนี่ย
นู้มือเรือเรือ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อพี่น้องดูครับฝั่งนี้ก็ได้ปลาในเหมือนกันครับ อ่าใหญ่ใหญ่ โอ้นี่ประมาณสามสี่โลได้มั้งครับ
ใบกิโลเจียง
เดี๋ยวสามโลกว่าครับ อ่าพี่น้องมาพี่เล้งบอกของฝากครับปลาหนึ่งพวงครับหนึ่งพวง
วันนี้ไม่ซีเรียส
นี่ครับได้ปลาแล้วหนึ่งพวงพี่น้อง
ขายแหได้ห้าผืน
ขายแหได้ห้าพื้นว้าดา ท่านใดสนใจแหก็อย่าลืมนะครับพี่เล้งครับพี่เล้งยังทำขายเรื่อยๆครับโอ้โหมา กับปลาจีนครับ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
อ่าพี่น้องดูครับผลงานเราเลาะฟังครับแถวๆนี้โอ้โหก็ได้กันแซวซะเลยครับ อ่า มันกันอยู่พี่น้องมันกันอยู่ครับ น้ำลึกหน่อยแต่ก็มันกันอยู่ครับวันนี้ อ่าพี่น้องเดินมาดูแถวนี้บ้างครับ ป่าหญ้าข้างโรงสีครับ เอาละครับผู้ใหญ่บ๊อบผู้ใหญ่บ๊อบโอ้ ปลาก็โดนแหก็โดน เออวานแหได้ปลาด้วยได้แหด้วย แหเกาะกันครับอ้าวสองตัว โอ้นี่ นี่ครับอ้าวลากปลาตะเพียนตัวใหญ่ขึ้นมาเฉยครับ เออ อ่าพี่น้องดูครับป่าหญ้าตรงนี้ครับ ปลามาใกล้โรงสีครับเนี่ย อ๋อ เต็มเลยครับเต็มเลย อ่าพี่น้องดูตรงนี้นิดนึงมาขอดูปลานิดนึงนะครับพี่น้องโอ้ ปลาผมรู้แล้วก็พาสาวสวยมาหวานด้วยถึงหมันนะอู้ดูครับยกไม่ขึ้น เอาสองกระชังเลยพี่น้อง อ่าก็ได้กันเลาะฟังกันทั่วอยู่ครับตรงไหนโอ้โหเขาบอกได้เป็นกระสอบ ปาดพี่น้องดู
เกือบเกือบกระสอบเฮ้ย
ครึ่งกระสอบแล้วบาด อ้าวดูครับดูสายปลาก่อนพี่น้องครึ่งกระสอบแล้วครับยะ เอิร์ดนะสวัสดีครับเดี๋ยวอีกสักพักก็เต็มแล้ว
นะพออิว
ปลาพี่น้องโน่โน่โน่ปลาในปลาในโอ้ปลาในแหครับปลาในแหครับ <laughs> ตัวอย่างใหญ่โอ้ นะพี่น้องเขาบอกว่ามีอะไรให้ดูดูครับ โอ้ปลาแปลกครับนี่ มันไปแนวไหนครับ
จะจะเรียกปลาอะไร
ปลาลังคมบ่
อันนี้น่าจะเป็น
ปลาสวายหลังคมเหรอ
ฮะสวายลังค่อม
ปลาลังคม
<laughs> สวายลังค่อม
ดูสิ
มันค่อมหรือมันยังไงหรือพี่น้องมัน
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยน่าน่าจะแพงอ่ะปลาตัวเนี้ย
มัน เหมือนนางเงือกดิมันยาวๆตรงเนี้ยเนาะ
เหมือนไหม
ปลา หลังเอ็นเอ็นเหมือนอูฐ
<laughs> เหมือนอูฐ
เออ แปลกดีครับ
น่าจะไปอยู่ในทะเลทรายเนาะ
อืม
ปลาอย่างนี้น่ะ
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเขากินน้ำอ่ะ
หายากหายาก
หายากอ่ะ
หายากอีกว้า
เหมือนมังกร
อ่าแล้วถ้าถ้าเราดูเป็นเลขเป็นเลขอะไรครับ ถ้าเราดูเป็นเลขเนี่ยเป็นเลขอะไรครับ
นะ
หันมาดิ
ไหนไหนตีเป็นเลขดิ
นี่ครับคนคนคนตีเลขครับ
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดบาท
ปลาก็เป็ดเจ็ดแปด
อ๋อแปดเจ็ดแปดนี่โอ้ เอา พี่น้อง ถือว่าผมไม่ได้บอกนะครับเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่า
<laughs> เออเลขหลุดปากเฉยๆครับ
เดาเดาเอา
เลขหลุดปาก เออ เอาพี่น้องมาดูครับ เจ้านี้เขามีสูตรครับ
ดูดูแป๊บอ่ะ
สูตรเดี๋ยวยี่สิบสามห้าสิบแปดนะครับ สูตรนี้ครับได้มาครึ่งกระสอบ นี่ครับ นี่ไปไหนมาไหนนะครับผมบอกไว้เลยเซียนให้พกถุงปุ๋ยไปด้วยครับ ยังไงก็ไม่พลาดครับเพราะว่ามีสูตรครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้อเปรียบเทียบไม่มีสูตรนะครับ <laughs> สอบนี้ไม่มีสูตรเดี๋ยวดูความแตกต่างกันนะครับเห็นไหมดูนี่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  เออฮะโอ้ผู้ใจบุญครับเออจะอ๋อจะปล่อยจะปล่อย <laughs> ปล่อยบนบกดีปล่อยบนบก
ร้อย
เอาพี่น้องอะไรนี่นี่อะไรอะไรกันซื้อขายเห
ซื้อซื้อเฮ
ผมซื้อผมขายให้สี่ร้อย
ขายให้สี่ร้อย
ครับผม
ครับ
ครับผมมาขายต่อแล้วหกร้อยครับ
เอามาขายต่ออีกแล้วมา
ครับผมขายเลยหกร้อยครับ
เอาแล้วทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เออเออแล้วทำไมทำอย่างนั้น
ทำยังได้กำไรเนาะครับ
เออ โอ้โอ้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขายกันซึ่งซึ่งหน้าตรงนี้นะ
ผมผมขอสักร้อยหนึ่ง
แบ่งกันไหมล่ะ
ผมจะขอจริงๆ
ขออ่ะ
เอาเอาเอา
จริงๆ
ให้
เอาเอาเอากำไรร้อยเดียวพ่อเจ้า
เอาจริงๆผมขอจริงๆ
เอามาร้อยหนึ่ง
เอากำไรร้อยเดียวพ่อเจ้าเย้เย้
เอาออกมาร้อย
ดูครับซื้อตรงนี้จะขายทางนู้น
ติ้งมาปูนรวยไว้หมดเคราะห์นี่ ปูนรวยดอกยกไรปีรวย
ผมอุตส่าห์อุตส่าห์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ปันติ้งปามรวยมาไกลมารวย นี่
มาแน่มาแน่บังบังบังแน่แน่ชมมาแน่สั้นแน่สั้น
นี่
อันนี้อันนี้ผมจะให้
ไม่ไม่หมดรักพ้อง
ให้พี่โฉมไปซื้อเหล้านี่นะ
เอออย่า
นี่นี่ผมผมแบ่งได้แบ่งกำไรให้พี่โฉมนี่นะ
เออ
นี่
มันมันมันมาไกลมารวย
ตกลงตกลงมีคนได้กำไรไหมนี่ให้กันไปให้กันมาจะใครไม่ใคร
น้ำใจน้ำใจ
ไอเราก็นึกแบ่งให้มา
เออ
ปลาไหมจ้าปลาไหม
ใช้
โอ้นี่ครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เสาหา
ได้ได้อีกร้อยหนึ่งฮะ
เดี๋ยวมันมีเสาห้า
มีสาวห้ามาอีกโอ้โห
นี่เสาห้าครับผม
เนี่ยอ๋อโปรโมทแฮโปรโมทแฮบอส
อ่าเสาห้าครับผมเสาห้าครับผม
สาวห้าสาวห้าโอ
ห้าครับผม้
ไม่เอี่ยมเลยครับ
เดินผู้ชายนี่
อ่า คืนนี้กี่ร้อยนี่ซื้อขายกันเท่าไหร่
เอาผม
ปลาปลาสามร้อย
นี่
สองห้าครับ
ห้าสิบมาลบไปเลย
สวะ
รอไปก่อนเลยไปงั้น
มาเอาเอาไปก่อนเอาเอาเอาเลิกเอาชัยไปก่อน
เจอไปก่อน
นะ
รูปรูปคลำคลำไป
เสาห้า
มันเอาเด้อกูน่ะสะ
เออ
อันนี้อันนี้คือมอบอำนาจ
สะเนี่ย
เออมา
เอามอบอำนาจด้วยเหรอ
ครับคือเสาห้า
เสาห้า
เด็ดเด็ดตัวนี้เด็ดจริงครับ
เด็ด นะ
วันที่ห้าวันเสาร์วันเสาร์ที่ห้าเรียกว่าเสาร์ห้า
ครับผม ครับผม
เสาห้า
เอาผมพูดแทน
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครับผม
ว้านี่เด็ดครับ
ตัวนี้เด็ดครับผมตัวนี้เด็ด นี่มันไม่มาขนาดไหนคือบนบกยังได้เลยพี่
ขึ้นบนบกยังได้เลย
ครับผม
บ้านแกปอบเยอะ ขอบคุณครับพี่ชม
ดูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนี่ครับ นี่ครับเสาห้านะครับผืนนี้เสาห้ากี่กี่โศกกี่โศก
ขอบคุณภรรยานะครับผมอันนี้คือ อ๋ออันนี้ก็ประมาณ
สิบสอง
สิบสองโศก
สิบสองศอก ครับเดี๋ยวไปอยู่ไปอยู่กับเงาะป่าครับผม
มันเส้นมันเส้น อยู่กับเงาะป่าครับ
ครับผมเดี๋ยวเงาะป่ายังไม่ทำให้เลย
เด็กกีแต่เด้อตัวตราก็สวะสวะเด็ก
นี่ครับ
อันนี
กี
เอ้ อเอารูปรูปคลำคลำไปก่อนเออเอ
เจิมเจิมเลย เออ
อ
แล้วทำไมพี่ไปหาคนบริสุทธิ์ให้มาข้ามให้ผม
ชอบ ชอบนัก อะไรรูปรูปคลำคลำชอบนัก
แถวนี้มีใครบริสุทธิ์บ้างไหมมาข้ามมาแห่ผมเลย โอ้ย ฮะแถวนี้มีใครบริสุทธิ์ไหม ข้ามแห่ผมเลย
หนูหนูไง
เออเออ
ดกด้วยนะไปหวานนี่ถ้าหนูจับดกได้ปลาเยอะนะลูกกระดกด้วยนะจะบอกให้
ไม่ผมแบ่งให้ ผมจะว่าแบ่งให้พี่ชมไอ้พี่เพลิงไปใช้
อ่าเดี๋ยวไปลองบรรยากาศซื้อขายแหครับดีเสาห้าครับ
นะขอบคุณครับ ไม่ผมจะหานี่คือ
ปิดการขายกันที่เท่าไหร่นี่ปีนี้
อันนี้คือพันเจ็ดครับผม
ฮะ พันสามโอ้
พันเจ็ด ฮะ ราคาไม่เท่ากัน เอาละ
อีกแล้ว
เอ
กำไรเห็นเห็นเลย
อเจ้าเจ้า เอาราคาไม่ตรงกัน
แล้วทำไมไม่บอกผมก่อนผมก็ได้บอกโตเนาะ
มาด้วยกันไหม
จบแล้วผืนนี้ขายต่อไม่ได้แล้ว
เอาโอเคพันเจ็ดก็พันเจ็ด
จบแล้วผืนนี้ขายต่อไม่ได้แล้ว
ผมไม่ขายตัวนี้ตัวนี้ผมไม่ขายจำไว้เลยนี่แหหัวนี่คือวันเสาร์ห้าผมไม่ขาย
อ่า ไม่มาครับ ครับ
คือ
ผมผมเข้าใจพี่ครับ
คือคือพ่อแกเป็นคนที่ทำแหเก่งนะคือกว้างออกได้คือหมานด้วยผมเลยติดต่อแก
อืม
ได้ได้คือที่สยัด
แล้วทำวานในโอ่งเนี่ยมันจะถูกไหมเนี่ย
นี่ครับผู้รีวิวจริงครับใช้จริงครับ
อันนี้อันนี้พูดความจริง
คือแกวันนี้ไม่เป็นไรครับผมไม่ให้ไปเพราะว่าแกหนักไปทางสี่สิบเยอะ
เออ
เออไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้ยเจ้าเฮ้ยได้กบด้วยเยอะ
เจ๊บอกเป็นอะไรไม่รู้สัวหมู
นี่กบตัวดำๆพี่น้องตัวนี้ไม่ค่อยได้อาบน้ำเท่าไหร่ครับดูไม่ค่อยถูกขี้ใคร
ตีมูเป็นอะไร
เอ อนี่สองร้อยเนี่ยยกพอได้เป๋ข้างหนึ่งอยู่ครับ อ่าพี่น้องดูครับไอ้หนุ่มผมยาวครับ ไอ้ปลาในตัวใหญ่โอ้ ป๊อบ อะไรเหลืองๆอยู่ข้างหลังน่ะ โอ้ดูครับเอ๋ โอ้ได้มันหนึ่งครับหนึ่งเหลือง อ๋อพี่น้องดูเจ้านู้นครับได้ปลานิลใหญ่ครับ แหดองเข้าไปครับโอ้ปลานิลใหญ่ ใส่โลเลยครับ ปลานิลนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แหดองครับแหดองครับโดนปลาอะไรอีกครับ จะเป็นปลาจีนนะครับ อ่าโดดลงเรือไปแล้วนะครับเห็นเม็ดเม็ด ไม่รู้ลงไปมุดอะไรครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับ เอาขึ้นมาแล้วครับกดอะไรขึ้นมาครับเป็นเป็น โอ้ปลาใน ปลาในครับ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นู่นครับตัวใหญ่เลยครับปลาในดู เข้ากระชังเรียบร้อยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับหนักมากครับหนักมาก
หนักแหครับ
<laughs> หนักเอ ดีนะก็ไม่บอกว่าหนักอกหนักใจ ครับครับเด็ดเด็ดครับพี่เด็ดอยู่เด็ดอยู่ เราดูผลงานพี่น้อง โอ้ได้ปรากฏมาเยอะเลยครับ
ผมว่าปลาขยงนะ
เอาว่ากันแยงเนี่ยโอ้ย มาพี่น้อง
เอาตามมาดึงขึ้นเลย
อ่าไม่ได้กินร้อนไม่ได้เยอะอะไรหรอกแค่ยกคนเดียวไม่ไหวเอ๊
ได้แต่แกลลอนนี่แหละ
อ๋อพี่น้องนี่ บอกแล้วครับ
หายากแถวบ้านผม
หลอกสายตาผมไม่ได้หรอกผมว่าหนักมันหนักสิ อ๋อดูครับอันนี้ อย่างนี้ก็พอได้ครับเนาะ ปลาตะปลาตะเพียนตัวสวยอยู่ปลาตะเพียน
ใส่สวยอยู่ไม่สวยแต่รองเท้าแหละ
ฮะ <laughs> มีรองเท้าอยู่ด้วย อ่า
อ่าสุดท้ายเขาจะตะเต้า
นี่ครับ พอได้พอได้อยู่พี่น้อง
เฮ้ยอะไรเป็นอดจังจุราจัง
มามาแล้วมาแล้วพี่น้อง มานั่งรอนั่งเฝ้าเลยแกบอกรอดูรอดูผลงาน
รอดูรอดูรอดูก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะยกให้ดู อ่า
ลงเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลในมาก่อนเลยครับใน
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เออ ไม่ได้ปลานิลเลยนี่
ไม่ได้ปลาดินสักตัวเลย
ปลานิลไม่เข้าเลยครับได้จีนในตะเพียน แล้วก็สวายครับ อ่าดูครับ ปิดท้ายเลาะฟังนะครับเก็บตะเพียนใหญ่ นี่ครับเออมันเพราะได้เรือใหม่มา นี่ครับ <laughs> นะพี่น้องไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับใช่ไหมไม่เยอะหรอกแค่นี้เนาะ แค่นี้ไม่เยอะหรอกนี่ ยกคนเดียวไม่ไหวอ่ะไม่เยอะหรอกดูครับ
จ่ายเงินแล้วด้วย
ปลาในหนึ่งตะเพียนสวายได้นินสักตัวไหมนี่
มีแต่ลูกมันครับ
โอ้ มีตัวเล็กอะไรตัวเล็กครับ
มีแต่ล้านนะมันไม่เป็นลูกหรอกล้านเลยนะ
อ๋อ เออเออพี่น้องดูเรือเกือบจมอ่ะดูอ่ะโอ้ไม่รู้หนักคนหรือหนักปลานี่ <laughs> อีพอแต่ได้พอแต่ได้อยู่พี่น้องนี่
พอจะคุ้มค่าบัตรอยู่
ได้ปลานิลไหม
ได้อยู่สองตัวสามตัว
ปลานิลไม่ได้พี่น้องไม่ค่อยได้กันครับปลานิล นี่ครับดูบอมครับบอมกระชังยาว
แค่ถ่ายนะได้ปลาสวยขนาดนี้
ดูครับกระชังเขายาวยาวครับม้วนไปได้ครึ่ง
ปลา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 เขาเราหล่อ
<laughs>
ปลาเขาเราหล่อ
เออนึกว่าโตงครับนึกว่าโตงดักปลา
โอ้ย
เรมบะปะเวเจตเรน
<laughs> นี่ครับมันนานนานเอออ่ะทยอยขึ้นกันแล้วพี่น้องทยอยขึ้นกันแล้วนะครับ
ปลาเขาเราหล่อ
เหลืออยู่ไม่เยอะเหลืออาจเหลือแหดงครับแหดงพี่น้อง อ่าพอได้มากได้น้อยคละคละกันอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าสนุกมันอยู่ครับ บัตรก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็พอได้กันอยู่ครับ
ต้นแรกก็แค่นั้นแหละครับเงียบเงียบ
เอามาฝากกันแค่นี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม